ไป
ต่อ ไปค่ะลูกค้าสี่ห้าส่วนค่ะ
เห็นกระตูด
เผื่อเอาไว้ไปถ่ายดี
เห็นตูดตัวเล็ก ลูกค้าตัวเนี้ยจะเย็นเนี่ยเย็นด้วย
พี่ตู่คะหนูขอฝากความ
ลูกค้าใครชอบเน้นไซส์ใหญ่เล่นอันนี้
โอ้ พี
งานแม่แม่ลูกค้าขา
่ สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ สีชมพูหวานแหววหวานใจมากอุ้ย
ไป อุ้ยน่ารัก
เน้นอวบนะเน้นอวบ
ใช่ น่ารักมากเลยอ่ะ
ลูกค้าวัยรุ่นอ่ะใส่เยอะนะ
เป็นทรงเอวสูง
อุ้ย
ใช่
เยอะนะ
สวยอ่ะ
เขาก็จะใส่ให้มันโหลดต่ำมานิดนึง
ลูกค้า
เออโคตรเจ๋งแจ๋ว
ใช่
แบรนด์เยอะเหมือนเดิมลูกค้าตัวนี้นะคะเท่าไหร่คะพี่เปิ้ลพันพันเจ็ดหรอ
พันเจ็ด
ตัวรีวิวพันเจ็ดจ้ะ
ตัวรีวิวพันเจ็ดนะคะ ลูกค้าลูกใหม่หนึ่งเก้า
เอ้ย
ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
พันเจ็ดลูกใหม่ก็หนึ่งพันห้าเปล่า
อ๋อราคาพันเจ็ดหรอ
เมื่อกี้เท่าไหร่
รีวิวพันเจ็ดหรือว่า
ลูกรีวิวพันเจ็ดราคาพันเก้า
อ๋อ
โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้หวั่นไหวเลยอ่ะ
ถูก
ไม่เคยมีหุ่นกันสักวัน
น่ารักมาก
เราต้องใช้ไอ้นี่จริง
จริง
ๆ แล้วแหละ
สักวันจริงๆ
หรือว่าเราจะควรกินน้ำมันตับปลา
ต้องติดไว้ตรงนั้นอ่ะ เขียนเขียนปุ๊บติดเลย
ใช่ รุ่นนี้มันจะมีปนลินินด้วยนะเน้นอวบนะลูกค้าค่ะเน้นอวบนะ
ลูกรีวิวอยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะพี่
แบรนด์มีมีแบรนด์เยอะนะแม่ใน ยู เอส อ่ะหนูจะบอกว่าน้องอ่ะต้นทุนต่ำนะเห็นแบบ
แล้วหนูตัวจ้อยมากลูก
ลูกค้าต้นทุนอ่ะประมาณสิบยี่สิบบาทนะคะ
มาหนูมาช่วยแม่ดึงผ้า
ลูกค้า ดู
แล้วน้องเขาตัวจ้อย
เจอว่าเจอพี่เปิ้ลตัวเล็กแล้วนะ เจอพีคตัวเล็กกว่าพี่เปิ้ลอีก
เออ
ลูกค้า
พริกมันไม่กินข้าว
เนี่ย เป็นเป็นเป็นไซส์เป็นเน้นอวบนะคะ ลูกค้า
แม่แม่มาแล้วแม่แม่มาแล้วอ่ะลูกค้า
อวบนะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย กระสอบหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะคะลูกค้าสี่สิบห้ากิโลจ้ะ
คุ้มมาก แบรนด์เยอะ
สำหรับน้องเชอร์
น้องเชอรี่นะจ๊ะ จะบอกว่างานนี้ลูกค้าป้ายเชอรี่อ่ะนานๆน้องจะเข้ามาทีนะคะ
ฟ้าเอว
ใครอยากได้รีบเก็บหนูบอกเลย ตัวนี้นางมีบางบางตัวนางก็เป็นเชือกด้วยนะคะ ลูกค้า detail แตกต่างกันไปแต่ความจึ้งของทุกตัวคือสวยมาก ดูกันเองเลยแม่ถูกใจเอาไปนะ เนี่ย
ตัวนี้เป็นงาน
ลูกค้าพันเก้านะ ลูกรีวิวพันเจ็ดเอาไปเลยจ้ะแม่ประมาณหนึ่งร้อยตัวเนาะ โอ้คุ้มคุ้ม
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลูก
อุ้ยร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ใช่
ร้อยห้าสิบโอ้
ประมาณ
เอา
โหแม่
หนึ่งร้อยห้าสิบนะจ๊ะ
อะไรมาไม่จึ้งอะพี่
แบรนด์เยอะด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับน้อง ยู เอส นะคะ ช่วงนี้เราก็อาจจะเปิดช่วงอาเสื้อผ้า item หนาวกันเนาะแต่ว่าเนี่ยก็จะมีแวะๆมาเปิดให้บ้าง
ใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าแม่ๆอยากดูงานอะไรอ่ะแจ้งกับเราไว้เนาะ
แวบๆมาให้
อุ้ยลายดอกลายดอกฟ้า
เรา ถ้าเรามีงานมาเปิดอ่ะเราจะเปิดให้นะคะแม่
ตัวนี้เน้นอวบนะลูกค้าเน้นอวบจ้า
ดู ดูกันก่อนว่ามันโซมันตึง มันสวย เนี่ย
ใครชอบแบบทรงใหญ่ๆสะโพกใหญ่ๆอย่างเงี้ยลูกค้าเล่นอันนี้นะ
อุ้ยตัวนี้ข้างหลังสวยค่ะ
เล่นอันนี้นะ
นี่โอ้ยโทษที
โอ้ยดูดิน่ารักอะสีข้างหลังอะน่าที่แขวนอะ
พาสเทลพาสเทลพาสใจ
น่ารักมากเลยอะ
เนี่ยลูกค้าเน้นอวดเนาะเป็น cotton นะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีลีนินด้วยเนาะแต่ว่าไม่มียีนนะ
ลายลาย
ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย สำหรับลูกรีวิวกระสอบใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับน้องเชอรี่นะคะ ลูกค้าใครขายงานแม่บ้านตัวนี้คือขายดีมากๆ ราคาเท่านี้เลย
เอาไปลงตลาดอะหนูบอกเลยไปแน่นอน
ได้เลยเขาขายตัวละแปดสิบ กันอะ
เท่าไหร่คะเอาใหม่
จริงเหรอ
ตัวรีวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ ลูกค้ากระสอบใหม่มีค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสำหรับลูกนี้วิดูดิ
เขาขายเขีย เขาขายกันส่วนใหญ่แปดสิบบาทแบบนี้ลูกค้า
พี่เปิ้ลสวยมาก
ไม่คัดเนี่ยแล้วคือวัยรุ่นน่ะอย่างพี่จูอ่ะยี่สิบต้นๆเขาก็ใส่กันนะเดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์ลูกค้าเรียกกางเกงแม่บ้านไม่
จริง สวยเนาะ
สิบอะไร
ได้อีกต่อไป
ไม่ได้นะจ๊ะ
รุ่นนี้ห้าสิบแล้ว
อ่ะหนูเขียวมะนาวกับเหลืองมะนาวลูก
ไปดูดิ
อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
ซีฟู้ดเลย
ข้างหลังขำจน
เอ้ยเออจริงซีฟู้ดมายองเนสมากอ่ะวันนี้แต่งตัว
เออว่ะ
ข้างหลังข้างหลังขำจนสำลักเลยค่ะ
สไตล์ซีฟู้ด แต่งตัว
คิดได้ไงวะพี่โต้ง
นี่สีแดงแรงฤทธิ์
เพิ่งมาค่ะแม่ตัวนี้เป็น
เร็ว
สี่ห้าส่วนป้ายเชอรี่นะคะพาราปกติ
ใช่ งานแม่แม่เราไม่ลืมเราจะพยายาม
พาราปกติ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรีวิวลูกนี้รับไปในพาราหนึ่งพันเจ็ดร้อย
คลาสสีนะ
บาทค่ะ
คละเอวค่ะ
ค่ะเอว
ถ้านาวนะ ถ้านาวมาไอ้ถ้านาวนานก็ลืมแน่
อะไรวะ
เนี่ยแม่
ลืมไหมว่าไอ้งานไม่
แม่ถ้าสมมติว่าหนูไลฟ์แล้วแบบหนูพูดราคารัวๆแม่ถามย้ำได้เลยนะคะเพราะบางทีหนูพูดผิดด้วย
แล้วจะพูดถูกเหรอ พูดผิดบ่อยมากพันหกเก้าสิบพันสองเก้าสิบอะไรของมันก็ไม่รู้
แล้วขายบ่อยด้วยนะ
เราต้องขายราคานั้นอะ
ไอ้เธอเวลาขึ้นกลุ่มอะห้ามตดนะ
ราคาตามใจไง
โอ๊ยฉัน
ห้ามตดนะ ไม่ได้นะโดนเต็ม
เคย
โดย
เต็มเลยนะ
ห้ามผิดนะ ดู
กำลังคุมอยู่นะห้าม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อ่ะ
พูด
ตดนะ
ไม่ใช่ราคาตามใจพี่เปิ้ลแล้วเดี๋ยวนี้หนูพูดเป็นตามใจหนูไปแทนแล้ว
ตดได้ ห้าม
ห้ามมีการ
ลวนกับพี่เปิ้ลอีกทีเดียว
มีการด้วย
สวยมาก
ดินก็พันกันลูกค้า
เน้นอวบอวบ
เน้นอวบตัวนี้มาเน้นอวบป้าย
ตดตามปากออกมาด้วย
อันนี้คือประมาณสะเอลสามสองสามสี่ขึ้นได้เลยนะลูกค้า
เชอรี่จ้ะ ทรงเอวสูง
ใช่สวยอ่ะ วิสีนี้สวยพี่เปิ้ล
ใหม่
เชอรี่สีแบบเชอรี่อุสโนมอ
ลูกค้า
แบรนด์ด้วย
วันนี้วันเสาร์เขาตัดยอดไวนะพี่ตัดสินใจได้เลยนะคะ
ใช่ วันวันนี้หนูไปแล้วนะคะลูกค้าหนึ่งรอบนะคะ
ใช่ไปแล้วรอบนึง
เยอะวันนี้ออเดอร์ไปแล้ว วันนี้ไปแล้วหนึ่งรอบ
ใครโอนก่อนเราไปส่งให้เลยลูกค้าค่ะ
แม่นี้เป็นลูกสุดท้ายเนาะเราก็จะไลฟ์ประมาณนี้แล้วก็อาจจะเจอกันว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 ันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์
เอ้ยไม่ใช่วันจันทร์
เอ้ยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เรามีเซลล์ย้ำกันอีกทีลูก กูละรั่วไป
ลืม
พรุ่ง
ด้วย
วันลืมคืนอ่ะพูดจริง
นี้นะพี่ พรุ่งนี้เราไม่ได้หยุดไลฟ์นะคะพรุ่งนี้เรามีเซลล์แบบกระหน่ำ
ใช่
summer sale มาก
พรุ่งนี้เราไม่โชว์งานแต่เราโชว์ของดีในราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ลูกไป
จริง หกร้อยบาทยกกระสอบค่ะเราจะขาย
พรุ่งนี้ชุดใหญ่
โอ้
ยก
นะ
ลดเยอะขนาดนี้เลยเหรอแม่
กระสอบ
ใครไม่ดูถือว่าพลาดนะลูกค้า
ทั้ง
จริง
พรุ่งนี้
ลูกหกร้อย
จริง
ให้ไปเลยทั้งลูก
และเราไม่เปิดหยิบนะพี่เราให้ทั้งกระสอบ
ให้ทั้งลูกนะ เอาไปเลย
ใช่
เลยค่ะ
เดี๋ยวมารอดูกันลูกค้าจะมีทั้งแบบลูกรีวิวด้วย
หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ป่ะพี่เออเก้าเก้า
หกร้อยไปเลยไม่ต้องเก้าเก้า
อืม
สาธุอย่างเดียวที่เก้าเก้า
แม่อย่าอย่าพลาด
โสภามันบวกอีกแล้วโสภามันบวกอีกแล้วลูกค้าค่ะ
อย่าพลาดเด็ดขาด เป็นพรุ่งนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะ ลูกค้าบ่ายโมงตรงเจอกัน
บ่ายโมงนะ
วันนี้บอกเลยชาร์จแบตอ่ะ
เธอเปิดเปิดเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวรอถามแอดมินอีกทีนึงว่าเปิดเขาเปิดกี่ลูกนะ
ใช่หนูไม่รู้ว่าเอาตรงๆมี
มีแจกมีแถม
คือคือมันจะมีแบบงานแบบหลายๆประเภทอะลูกค้า เดี๋ยวหนูมีมาให้ดูในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าตอนนี้หนูบอกตรง เวลาเซลล์หนูไม่รู้ของหรอกแม่ เพราะว่าถ้าพี่เปิ้ลรู้พี่เปิ้ลก็จะไม่ให้ขายถูกค่ะแล้วขายปกติ
ไม่อยากรู้เพราะว่าเดี๋ยวถ้ารู้ไม่กล้าขายเซลล์ใช่
<laughs> มันแพงเนาะเพราะว่า
ให้มันหยิบมาเลย
หนูจะบอกว่าราคา
ไม่กล้าเรียงเลย
ที่เราเอามาเซลล์กันในทุกๆรอบอะลูกค้า
ยังไงก็ขาดทุน
ทุนยังไม่ได้เลยหนูพูดจริงๆ
ไม่ได้แน่นอน
ใช่
ช่วงนี้ถ้ามาหน้าร้านนี่มีแจกรางวัลด้วยใช่ไหมมีจับ
เรา
มี
มีจ้า
ฉลาก
ค่ะ
หนูไปเอาไข่เรามาโชว์สิลูก
ได้จ้ะพี่พาวไข่มาดูดิเอาคนละอัน
ไข่ดำมาเลย
เดี๋ยวพาลูกค้าไปลูกค้าค่ะ
ถ้ามาหน้าร้านได้จับฉลากนะลูกค้า
อ่าเรามีให้เกมให้ร่วมสนุกสำหรับลูกค้าช่วงนี้ถ้ามาหน้าร้านนะเฮ้ยเธอเธอหยิบออกมาแล้วมันจะปิวไหม
กล้าโชว์ไข่ดำ
นั่นน่ะดิ
หรองั้นไม่หยิบไข่เดี๋ยวพาลูกค้าไปที่เชลฟ์ป่ะ
แม่หนูจะบอกว่าหนูเป็นแบบนี้ลูกค้าดูเองนะ เป็นแบบนี้
เออแล้วพาลูกค้าไปดูที่เชลฟ์ดีกว่า
นี่อย่างนี้นะคะ
ได้ป่าวะ ถ้าอย่างเงี้ยน่าจะ
ใช่
ลูกค้า
โดนโดนป่ะ
หนูกลัวใช่ใช่
เรามีรถแลกแจกแถมเลยนะเนี่ย
พรุ่งนี้เรามีให้ร่วมสนุกลูกค้าที่ไม่ได้มาหน้าร้านเราสุ่มแจกให้เหมือนเดิมนะคะจะมีของบรรณาธิการไปถึงบ้านแต่ถ้าลูกค้ามาที่หน้าร้านเราก็จะมีให้ลูกค้าหยิบไข่ลูกค้าเลือกเลยจะหยิบไข่ไหน
ต้องไม่จับผิด ใช่
ไข่ไข่
ไข่
ไข่ไข่ไม่ใช่ไข่อันไหนเลือกเอาแล้วก็จะมีของสัมมนาคุณไปให้อ๋
<laughs>
อ
ไข่ต่างชาติ
ของ ของเราจะมีของสมน้ำหน้าคุณให้ค่ะ
ไข่ไข่
ของสมน้ำหน้าคุณนะคะ ลูกค้าดูดิ
ของสำนักหน้าคุณไข่ไข่
แม่หนูเล่นๆนะอย่าคิดมากนะ
อ๋อหยอกหยอกนะเดี๋ยวลูกค้าบอกไม่สุภาพเลย
สเวตเตอร์ไหมพรมลวดลายมีไหมคะ
สเวตเตอร์ไหมพรม
มีป้ายโลกจ้ะลูกค้าจ๋า
ตอนนี้หนูมีเป็นอ่าป้ายโลกหนูจะมีเป็นแบบลายปริ้นนะคะลูกค้า ตอนนี้เป็นมีเป็นสมหัวเนาะ นางจะเป็นพาราน่ารักลูกค้าหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบตอนนี้หนูก่อนหนูขึ้นไลฟ์มีประมาณสิบลูกลูกค้า เมื่อวานหนูขายไปสิบลูกเลยนะแม่ วันนี้เข้ามาทั้งหมดสามสิบแต่ว่าเหลือแค่สิบแม่ หนูก็เลยไม่ได้เอามาเปิดนะคะ จริงๆตอนแรกที่ตกลงว่าจะเออจะเอามาเปิดเนาะ แต่ตอนนี้เหมือนแอดมินอะรับหลังบ้านใช่
มันมันจะหมดแล้วอ่ะใช่
หนูก็เลยไม่กล้ามาเปิด
แล้วคือไม่รู้ลูกค้าเอาอืม
รอลูกค้าโยนยอดมาอยู่นะคะ หนูเลยไม่ไม่กล้ามาเปิดให้
ไม่กล้าเปิดไงเดี๋ยวไม่พอส่ง
ต้องส่งลูกเต็ม
เดี๋ยวรอว่าสรุปยอดตอนนี้ถ้ามันมีเหลือเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเหลือ
ใช่ เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีเหลือก็อาจจะเดี๋ยวเราเอามาให้ดูกัน
ยังไม่หมดหรอกรีบไปไหนเนี่ยแดดหมดอีก
ใจไม่ได้แล้วเนาะ
ใจไม่ได้แล้วลูกค้า
ลูกค้าตอนเนี้ยพออากาศมันเปลี่ยนบ่อยๆเนาะมันมันเหนื่อยอะแบบ
ใช่
มันเหนื่อยอ่ะ
ในโกดังอบอ้าวข้างนอก
มันน้อยอ่ะ
มันเหนื่อยอ่ะ
เย็นๆแล้วกินข้าวมาอิ่มๆโดนพัดลมอ่ะลูกค้า
คุณเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
คือง่วงแหละเราอะ
หนูร้อน จริงตาจะหลับแล้วนะลูกค้าช่วยอุดหนุนก่อนเร็วๆหลังจากนี้หนูจะไปนอนแล้ว
ง่วงแหละ ชูไปเลยลูกชูไปเลย เนี่ยแม่รู้ป่ะเราเปิดงานหนาวมาสองอาทิตย์เนี่ยแม่แม่หายหมดแล้ว
จริง
แม่แม่งอนไปแล้วมั้ง
แต่หนูยังมีอยู่นะแม่ทุกรายการเลยนะ
ไม่แม่แม่นาวเหมือนกัน
ที่เราเคยซื้อขายกันนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อสาวอวบอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า เสื้อสาวอวบ เดรสเสื้อยีนบาง
ไปจับไปเจ๊หน่อย
แขนสั้นแขนยาวเสื้อยืดญี่ปุ่น อะไรอย่างเงี้ยหนูมีทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ แม่ แต่ว่าตอนนี้เนาะเราก็อาจจะดันงานที่เป็นตัวตามหน้าฤดูกาลนะคะ ลูกค้าออกให้ลูกค้าเอาไปทำกำไรกันเนาะตัวนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำจากลูกค้าป้ายเชอรี่นะคะ กางเกงสี่ห้าส่วนแม่ พาราน่ารักค่ะ ลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกรีวิวหนูให้ในพารา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ป้ายนี้เชอรี่นะคะ ลูกค้า
ใหม่นะ
สีสันสดใสสวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นเน้นอวบนิดนึงนะแม่
คิดเลยลูกค้าไม่คิดหวัง
น่ารักเลยนะคะ สีสันดูลูกค้าดูเอาเองนะ
เหมือนเดิมเลย
ชอบก็เก็บไปได้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ยกกระสอบเนาะลูกค้าน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลค่ะ พารา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท รีวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่มีใครรับจริงหรอ เดี๋ยวไปแย่งกันหลังบ้านชัวร์ปาบ
เราเอาเดี๋ยวยัง
นี่แม่ดูก่อน
เลนินก็เยอะนะลูกค้าเลนินก็เยอะ
ป้ายเนี้ยหนูอ่ะไม่ค่อยเข้าบ่อยนะคะ ลูกค้าบางทีสองเดือนมาทีเลยนะ ใครอยากเก็บนะคะ รีบเก็บกันไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นอวบๆแม่ มีทั้งปริ้นทั้งสีเห็นไหม สวยมาก นี่นะคะ แบรนด์เบิร์นไม่ต้องถามลูกค้ามีอยู่แล้ว มีให้เสิร์ฟทุกป้ายลูกค้าเนี่ยเนาะ ป้ายเชอรี่นะคะ ตามที่น้อง ติดอยู่ที่น้องนะคะ ลูกค้า เห็นป้าแต่นางเนี่ยก็จะเป็นสีแบบสีสัน สีเชอรี่ สีเลือดหมูนะคะ ดูสีฟ้าพาสเทล หรือว่าจะเน้นเป็นในโทนธรรมชาติทำงานเอกชน เอกชนรัฐวิสาหกิจทุกอย่าง <laughs> ไปเรื่อยแล้วตอนนี้อะลูกค้าสวยมาก เห็นปะ
สีสุภาพเหมือนกันนะพี่
ใช่ อันนี้คือสุภาพเลย มีทั้งหมดนะ ตอนนี้หนูจะบอกว่าใส่แบบนี้ลูกค้าไปทำงานได้เลย เพราะว่าน้องเป็นแบบเรียบร้อยนะคะ นี่จ้า ใครอยากได้รีบเก็บรีบตามลูกค้าจ้า มีไม่เยอะนะ เชอรี่หนูนานๆเข้าทีเนาะลูกค้า นี่จ้ะกางเกงสี่ห้าส่วน อวบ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 จ้ะ อ่ะ
ตัวไม่ใหญ่มาก
วันนี้เรามีประมาณนี้เนาะลูกค้า ที่เราเปิดกันวันนี้นะคะ จะมีเป็นตัวคาร์ดิแกนนะคะ งานป้ายจิงโจ้เนาะลูกค้า สี่สิบกิโลนะคะ ในพารา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรีวิวไปแล้วเรียบร้อยเนาะ
พัดลมอ่ะ มันไปเอาเข้าหน่อย
แล้วก็อ่าตะกี้เราเปิดอะไรนะ แอล เอช เค แอล เอช เค นะคะ ลูกค้าเป็นเสื้อไหมพรมสวมหัวนะคะ แต่ว่านางน่าจะมีปลาอาปนคาร์ดิแกนบ้าง
ผ่านนะ
เล็กน้อยลูกค้าผ่านหน้าเนาะ ในพารา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลูกรีวิวไปหรือยังไม่แน่ใจ inbox ได้เลยนะคะ ลูกค้าในอาลูกรีวิวเราจะได้ให้ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็อ่า
ป้ายกระทิงค่ะ
เมื่อกี้มีเป็น
ป้ายกระทิง
คริสต์มาส
ใช่ค่ะ
ป้ายกระทิงนะคะ ลูกค้าในพารา เจ็ดพันห้าร้อย แต่ว่าหนูให้ในในวันนี้เท่านั้นเนาะเราให้เจ็ดทวน
ในลูกรีวิวในลูกรีวิว
เราให้เจ็ดทวน แล้วก็ตะกี้นะคะ ลูกล่าสุดนะคะ จะเป็น สี่ห้าส่วนนะคะ
ป้ายเชอรี่
ลูกค้า ป้ายเชอรี่ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลูกรีวิวเหลือเพียง หนึ่งพั พันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ลูกค้าก็ประมาณนี้เนาะฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง หนูจะมีเซลล์ลดล้างสต็อกนะคะ ลูกค้าพาราเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ หกร้อย บาทนะคะ ลูกค้ายกกระสอบ สี่สิบ กิโล สี่สิบห้า กิโลนะคะ เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ หนูบอกเลยว่าเผลอๆอะหนูกล้าพูดมีเปิดต่ำกว่า หกร้อย แน่ๆ แต่หนูยืนพื้นให้ว่า
แล้วบ้ายอ
สตาร์ทมาอันนี้อันนี้คำใบ้ มีแน่ๆ หกร้อย บาทแม่ยกกระสอบกันไปเลยนะคะ คุ้มๆ ในเวลาอยู่ที่บ่ายโมงตรงนะคะ ลูกค้าของวันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ บ๊ายบายจ้า